อ่า สวัสดีครับ คือคุณเนี่ยอยากหา map ใน Roblox เล่นไหมครับ คือถ้าใช่เนี่ย แล้วคุณเนี่ยอยากเล่น map ที่คุณจะได้จำลองการเป็นโจรไหมครับ ถ้าคุณอยากเนี่ย ผมมี map มานำเสนอนะครับ นั่นก็คือ map Notoriety นะครับ ใน map นี้เนี่ยคุณจะได้รับบทเป็นโจรนะครับ ที่คุณจะได้ออกไปปล้นที่ต่างๆ เช่นพวกธนาคารหรือร้านเพชร และก็ที่อื่นๆที่ map มีให้นะครับผม ใน map นี้เนี่ยมันก็จะมีวิธีการเล่นต่างๆ บางด่านเนี่ยมันจะทำให้เราแบบ stealth อย่างเดียวนะครับ แล้วก็หรือก็คือแบบคุณเนี่ยจะต้องขโมยของออกไปแบบแนบเนียนนะครับ ไม่ให้โดนจับได้ แล้วก็จะมีด่านที่ให้เราแบบยิงปล้นเป็นอาชญากรนะครับ ยิงยิงมั่วเลย ยิงมั่วเลย ยิงหมดนะครับ แล้วก็จะมีพวกตำรวจทหารหรือหน่วยสวาทพวกตัวเบ้งตัวบิ๊กตัวใหญ่ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มมาไล่ยิงคุณนะครับ เพราะคุณนั้นเป็นคนเลวมาก ซึ่งมันก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ ว่าคุณน่ะชอบการเล่นในสไตล์แบบไหน แบบจะเป็นการปล้นแบบเนียนๆ stealth อย่างงี้ หรือคุณจะเป็นพวกบ้าไล่ยิงมั่ว บู๊แหลก มันก็แล้วแต่คุณเลย และใน map นี้เนี่ย มันก็จะมีระบบการอัพ skill นะครับ ในด้านต่างๆด้วย ซึ่งพวก skill เนี่ยจะมีผลกับการเล่นของคุณเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าคุณอัพ skill ที่ทำให้คุณวิ่งเร็วขึ้น หรือยิงแรงขึ้นอะไรงี้ มันก็จะช่วยคุณในการเล่นได้มากเลยนะครับ ใช่ มันจะช่วยคุณในการเล่นได้มากเลย อย่างเช่นคุณอัพวิ่งเร็ว คุณก็แบบเล่น stealth นะครับ เล่น stealth คุณก็วิ่งผ่านไปเลย วิ่งผ่านหน้าไปเลย มันไม่รู้หรอกครับ มัน มันมึนครับ บอทมันมึน ซึ่งพวก skill เนี่ยครับ มันก็จะมีให้อัพอยู่สี่สาย ซึ่งแต่ละสายเนี่ย ก็จะมี skill ให้อัพต่างๆนะครับ แบบเป็นมี ghost สลับแบบสลับย่องสาย stealth อะไรพวกนี้นะครับ แล้วใน map นี้เนี่ย มันก็ทำมาทำระบบมาค่อนข้างสมจริงพอสมควรเลย แต่ถ้าตัดเรื่องที่ผมวิ่งผ่านพวก พวกบอทไปโดยที่มันไม่ ไม่สงสัยอะไรเลยนะ แล้วก็มีปืนต่างๆมากมายนะครับ อาวุธตีใกล้ก็มีหลายอาวุธนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีด เอ่อ ขวานอะไรก็ช่างเถอะ และ map และ map จะมีระบบหน้ากาก ระบบกาชานะครับ เปิดหน้ากาก ให้ ให้คุณได้ไปเสียตังค์เล่นๆนะครับ หาหน้ากากเท่ๆใส่นะครับ เอาไว้ Act Art Smart Dog ได้นะครับ ว่าคุณไม่มีหน้ากากที่เท่ขนาดนี้นะครับ คร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็จะไป เดี๋ยวผมก็จะโชว์เกมจริงที่ผมไปเล่นกับน้องมา ให้ทุกคนดูนะครับว่าพวก gameplay มันเป็นยังไง
มันเย็ดตูดผมแม่มึงผมเจ็บแค่ไหนมันเย็ดถึงเย็ดเย็ดเซนเย็ดเหมือนหมากูอายอ่ะเดี๋ยวเย็ดแต่โปรเดี๋ยวมึงก็พอตังมาจะหนีผมเมื่อกี้แล้วไอ้แอมเนี่ยมาโอ้โหมึงกูบอกเขาได้ห้าร้อยด้วยไม่สนใจเพราะว่าตอนนี้ต้องโดนเจ็บกูเจ็บตุ่มมากเลยวันเนี้ยมึงไม่ยอมเพราะมึงรู้ใจใจของมึงมึงจะวิ่งหนี
มา กูพร้อมยิง กูพร้อมการยิงแล้ว
เฮ้ยด่านนี้เลยเหรอ Nightmare เลยนะ
เออ ตอนนั้นกูมาโซโล่ โอ้ยทำไมมึงยิงคนดีวะ มึงยิงทำไมวะ
ไม่รู้
เนี่ย ชีวิตนี้กูวางแค่เซนที่ก็พอแล้ว
<laughs> อ้าวอ้าว
เอาไปเอาไป
อะไรเนี่ยกระจกอะไรเนี่ยมายังไงเนี่ย
นี่ โอ้ย บอกเลยตำรวจมาเข้ามาไม่ได้แน่นอน
อ้าวทำไมต้องเก็บของไม่ได้อะ
กระเป๋าเต็มเหรอ
อ่ะยังไม่ได้เก็บอะไรเลยนะมันไม่ขึ้นให้เก็บอะ
เข้าไปใกล้ๆเลยมาตำรวจเข้ามา อืออืออือนั่นแหละ เอ้า อ้าว ทำไมเป็นไง
อะไรอะ
อ้าว ไม่เหมือนที่คิดไว้
ทำไมอะ
<laughs> เอ้ยทำไมทำไมไอ้เหี้ยนี่ไม่เหมือนที่กูคิดไว้
เอ้ยน้องอะไรน้องกันให้อยู่น้องกันให้อยู่
ทำไมสิ่งที่คิดไว้กับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เหมือนกัน
โอ้โหโอ้โหเต็มเลยนะโลมีวันแตกด้วยเหรอวะนึกว่ามันจะไม่แตกใช่โลจะแตก
เบสมีกล่องกระสุนทั้งสองกล่องเลย
ใช่พี่เดี๋ยวน้องวางให้นะ
อ๋อเป็น skill ที่เอฟอัพมา
ใช่ใช่
เอ้ย
พี่โยนขึ้นมาเลยเดี๋ยวน้องเอาไปเก็บให้
โอเค
เฮ้ยน้องน้องน้องลืมถอดไอ้นี่ออกลืมถอดเก็บเสียงออกโอ้ยยิงไม่มันเลยแล้ววะ
Reloading.
หมดแล้วเหรอ
เอาจริงก็รู้หมดแล้วแหละ
นั่นนะพี่พวกนั้น
ไหน
เนี่ยพวกนาฬิกาพวกเนี้ย สร้อย
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
แล้วนาฬิกาแหวนตรงนั้นน่ะ
ไหน
นี่อะแหวนเนี่ย
มุอ๋อ ปักเลย หมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วนะ
หมดแล้ว
ทำไมมันน้อยอ่ะหรือคิดเอง
ก็มันน้อยก็มันมีอยู่แค่นี้ เล่นไวจบไว โคตรโหด ปืนช็อตยุงเลย
เฮ้ยเลือดเหลือยี่สิบเอ็ดไปไงไม่ไหวแล้ว
เอารถเรามาแล้วเนี่ย
เอา อะไรวะกำลังมันเลย ที่มาไปไหน
ได้เวลากลับบ้านแล้ว
ไป ไปพี่ พี่เดินขนเลยเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องเออ เดี๋ยวน้องเลื่อยพวกนี้รอ ไม่มีอะไรให้เลื่อยเลยไม่รู้ เราไปเลื่อยกันไหมพี่เลื่อยไหม เลื่อยไหมไปเรื่อยไปเรื่อยไปไป
หาเพื่อนไม่ได้
เออดูง่ายเองเลย
ได้มาสองล้านแล้วเนาะแบบ easy easy
จริงปล้นปล้นแบบนี้ง่ายกว่าปล้นแบบ stealth อีก
It's crazy, Lois. It's like that one time I found the One Piece. I get on, かき集め探し物を探し。